ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอถึงเวลาพักบ้างไหม เปิดสถิติซาลาห์ฟอร์มตกแรงยิงแค่ 2 ลูกจาก 7 เกม เปิดผลงานโมซาลาห์ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 หลังฟอร์มไม่เปรี้ยงจนเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้พักบ้าง อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลพาทัพหงแดงพบกับความพ่ายแพ้มา 3 เกมติดในทุกรายการ ส่งผลให้เวลานี้โดนอาร์เซนอลแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไปแล้วหลังผ่าน 7 นัด ในฤดูกาลนี้โมฮาเหม็ด ซาลาห์สตาร์ลิเวอร์พูลฟอร์มตกไปเยอะ หลังเพิ่งยิงในลีกไปแค่ 2 ประตู ต่างจาก 7 นัดแรกเมื่อซีซั่นก่อนที่ทำได้ 4 ประตู ก่อนจบด้วยการเป็นดาวซัลโวที่ 29 ประตู อีกหนึ่งจุดที่ดาวเตะอียิปต์วัย 33 ปีฟอร์มหลุดไปเยอะคือการเลี้ยงผ่านคู่แข่ง โดยซีซั่นก่อนทำได้สำเร็จถึง 42.3% ขณะที่ฤดูกาลนี้เหลือแค่ 12.5% เท่านั้น ผลงานของซาลาห์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 7 เกม 629 นาที 2 ประตู 2 แอสซิสต์ โอกาสยิง 9 ยิงเข้ากรอบ 4 สร้างโอกาส 12 ผ่านบอล 191 ผ่านบอลเข้าเป้า 141% ผ่านบอลเข้าเป้า 73.82 ตัดบอล 1 แย่งบอลกลับคืน 24 สัมผัสบอล 295 สัมผัสบอลเขตโทษคู่แข่ง 39 7 เหตุผลทำซาลาห์และลิเวอร์พูลผลงานร่วง ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์ในซีซั่นนี้ตกลงอย่างน่าใจหาย อันนำมาซึ่งการถกกันว่าเป็นสาเหตุสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลคว้าผลลัพธ์ไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น หลายปีที่ผ่านมาสตาร์ทีมชาติอียิปต์เป็นที่พึ่งของทีมได้เสมอ โดยนับตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าในซีซั่น 2016 ถึง 2017 คิงโมพาทีมหงแดงคว้าแชมป์ใบใหญ่ได้ 7 รายการ โดยการพังประตู 248 เม็ดจาก 411 นัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีซั่นก่อนหน้านี้ซาลาห์ระเบิดฟอร์มสุดยอดออกมาได้อย่างเต็มร้อย จากการมีส่วนกับ 55 ประตูจาก 53 นัดในทุกรายการ ยิง 34 แอสซิสต์ 23 จากผลงานที่เลิศเลอเพอร์เฟกต์ลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจต่อสัญญากับสตาร์ไอคุปไปจนถึงปี 2027 พร้อมจ่ายค่าแรงให้เขาสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร อย่างไรก็ดีซีซั่นนี้ซาลาห์สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลหงแดง เนื่องจากเขายิงประตูได้แค่ 3 ลูกและ 3 แอสซิสต์จาก 10 นัดในทุกรายการ ขณะเดียวกันในวัย 33 ปีอาจเป็นไปได้ว่าซาลาห์อยู่ในช่วงขาลงของอาชีพแล้ว และนี่คือ 7 เหตุผลที่สามารถอธิบายได้ถึงผลงานที่ถดถอยของกองหน้าแอฟริกัน รวมทั้งเครื่องจักรสีแดง 1. ปล่อยจอยหลังได้สัญญาใหม่ ซีซั่นที่ผ่านมาซาลาห์เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่ามีโอกาสย้ายมากกว่าอยู่ต่อในช่วงที่เขายังตกลงสัญญากับเรดแมชชีนไม่ลงตัว อย่างไรก็ดีเป็นที่รู้กันว่าซาลาห์ต้องการรับใช้ถิ่นแอนฟิลด์มากกว่าย้ายสังกัด และอาจมีลูกฮึดระเบิดศักยภาพออกมาเพื่อพยายามทำให้สโมสรมอบสัญญาให้กับเขาเกินกว่า 1 ปี จนในที่สุดสาวกเดอะฮอปต่างพากันแฮปปี้เนื่องจากสโมสรต่อสัญญากับคิงโม 2 ปี พร้อมทุ่มจ่ายค่าแรงให้เขาสูงถึงสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์ เท่ากับว่าซาลาห์ไม่ต้องเป็นกังวลถึงอนาคตการค้าแข้งของตัวเองอีกแล้ว และมันอาจเป็นเหตุผลทำให้เขาผ่อนคลายมากเกินไป จนกระทั่งโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐาน แน่นอนว่าซาลาห์ยังกระหายยิงประตูเพื่อทุบสถิติของสโมสร แต่มันอาจเป็นไปได้ยากมากขึ้นในเมื่อเขาไม่ใช่ตัวอันตรายของฝ่ายตรงข้ามเหมือนก่อน 2. ขาดเทรนโมขาดใจ เท่าที่ผ่านมาซาลาห์โลดแล่นทางฝั่งขวาโดยประสานงานกับเทนอเล็กซานเดอร์โนได้อย่างเข้าอกเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษมักสาดบอลยาวได้อย่างแม่นยำแผ้วทางให้บังโมทะลุไปยิงประตูได้หลายต่อหลายครั้ง กระทั่งผ่านมาในซีซั่นนี้ซาลาห์กำลังคิดถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนขึ้นมาจับใจ เนื่องจากแบ็คขวาชุดปัจจุบันของทีมไม่อาจทดแทนกองหลังทีมเรอัลมาดริดได้ไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่ฟริมปงที่เหมือนกับว่าอาร์เนอร์สล็อตเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ให้ย้ายมาเล่นเป็นปีกขวาแทนซาลาห์ในอนาคตด้วยซ้ำขณะที่คอเนอร์แบรดลีย์แม้จะเติมเกมรุกอย่างเป็นบ้าเป็นหลังแต่ก็ไม่มีทีเด็ดในด้านการวางบอลยาวเหมือนอเล็กซานเดอร์อาร์โนยิ่งไปกว่านั้นบางเกมสล็อตเลือกส่งโดมินิกโซโบสไลกองกลางทีมชาติฮังการีทำหน้าที่เป็นแบ็คขวาอีกต่างหากมันจึงบ่งบอกได้ว่าการย้ายทีมของดาวเตะอังกฤษแค่คนเดียวสร้างความสับสนโอลหม่านให้กับทั้งซาลาห์และนายใหญ่ดัชอย่างใหญ่หลวง 3. สังขารไม่เที่ยงในวัย 33 ปีมันย่อมชัดเจนว่าซาลาห์ไม่ใช่นักเตะหนุ่มอีกต่อไปและอาจจะไม่ผิดนักหากจะบอกว่าเขาพ้นจุดสุดยอดของอาชีพพ่อค้าแข้งไปแล้วเทียบจากเกมแพ้เชลซีจะเห็นได้ว่าซาลาห์ไม่มีกำลังวังชาที่จะถอยลงต่ำไปช่วยเกมรับและเปิดโอกาสให้มาร์กูกูเรยาบุกขึ้นมาเติมเกมรุกได้หลายหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมชาติของดาวเตะมัมมี่ที่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมรับอยู่แล้วและยิ่งมีอายุมากขึ้นก็เป็นเรื่องยากที่เขาจะทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปช่วยทีมป้องกันประตูหลังพลาดท่าแพ้สิงห์บลูกูกูเรยาระบุว่าแผนของทีมคือเน้นโจมตีหงแดงทางฝั่งขวาเป็นหลักเนื่องจากเป็นที่รู้กันดีว่าซาร่าไม่คิดถอยต่ำลงไปเล่นเกมรับและเน้นยืนกลางมุ้งรอพังประตูในจังหวะโต้กลับเป็นสำคัญอันเป็นสิ่งที่สล็อตให้อิสระกับเขาอย่างเต็มที่ต่างไปจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่ต้องการให้นักเตะมีส่วนเล่นเกมรับด้วย 4. การย้ายทีมของดิอาซไม่เพียงลิเวอร์พูลจะเสียอเล็กซานเดอร์อาร์โนเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่หลุยส์ ดิอาซอำลาทีมลิเวอร์พูลเช่นกันโดยปีกซ้ายทีมชาติโคลอมเบียย้ายไปสร้างชื่อต่อกับบาเยิร์นมิวนิคชั้นใดก็ชั้นนั้นมันพิสูจน์ให้เห็นว่าหงแดงประสบกับปัญหาการจู่โจมคู่แข่งทางฝั่งซ้ายและส่งผลให้ภาระหนักตกอยู่กับซาลาห์หลุยส์ ดิอาซเป็นการขาดหายไปที่สำคัญสำหรับผมแดเนียล สเตอริดอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลลงความเห็นกับสกายสปอร์ตเมื่อคุณมองดูลิเวอร์พูลซีซั่นก่อนพวกเขาเคยเพรสได้อย่างต่อเนื่องผมคิดว่าเขาทำได้ดีที่สุดคนหนึ่งใน3หัวหอกหลังจากดาวเตะลาตินย้ายออกจากแอนฟิลด์เช่นกับดาวินนูนเยสลิเวอร์พูลดึงอูโกเอกิติเก้และอเล็กซานเดอร์อีซักมาเสียบแทนซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งสองมีคุณภาพแต่บางทีพวกเขาอาจสร้างผลงานเทียบเคียงกับดิอาซไม่ได้ เอกิติเก้ อีซักและเวียตทำงานหนักเราไม่สงสัยถึงคุณภาพของพวกเขาแต่ดิอาซทุ่มเทในการเล่นเกมรับด้วยตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าผู้จัดการทีมรู้หรือเปล่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่สเตอร์ริดเสริม 5. จิตใจย่ำแย่หลังโชต้าเสียชีวิตในฐานะเพื่อนสนิทของซาลาห์การเสียชีวิตของดิโก้โชต้าย่อมทำให้นักเตะแอฟริกันเสียใจไม่แพ้ใครเนื่องจากสตาร์โปรตุเกสเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในทีมแม้โชต้าอาจไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ตกลงไปเนื่องจากเขาไม่ใช่นักเตะตัวหลักในโผ 11 คนแรกและไม่อาจนำมาใช้เป็นข้อแก้ตัวได้แต่เฟอร์กิล ฟาน ไดจ์เคยเปรยว่าการสูญเสียเพื่อนร่วมทีมส่งผลกระทบถึงสภาพจิตใจและมันเป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ 6. ซีซั่นที่ 2 ของสล็อตในเกมลูกหนังมักมีการระบุถึงซีซั่นที่ 2 เสมอว่ามักทำให้ผู้จัดการทีมมีผลงานที่ตกต่ำลงไปแม้ว่าเขาอาจสร้างชื่อได้อย่างน่าฮือฮาในซีซั่นแรกในรายของสล็อตก็เช่นกันเนื่องจากไม่มีใครคิดว่าเขาจะพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในทันทีทั้งที่ใช้นักเตะที่เป็นมรดกตกทอดจากคล็อปกระทั่งหลังประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กุนซือสัญชาติดัตช์จึงอาจคิดถึงการสร้างทีมของตัวเองขึ้นมาและเน้นคว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมหลายอัตราหลังโละนักเตะออกไปหลายรายทั้งควีวินเคลเลเฮอร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจาเรลคอนซา แม้ซีซั่นนี้อาจเพิ่งเริ่มต้นแต่ในเมื่อทีมยังไม่มีความลงตัวในหลายๆด้านบางทีสล็อตอาจเจอโรคซีซั่นที่ 2 เล่นงานได้เช่นกัน 7. เริ่มนับหนึ่งใหม่สืบเนื่องจากข้อที่แล้วลิเวอร์พูลใช้เงินอย่างน่าตกใจ 400 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์คว้านักเตะค่าตัวแพงมาร่วมทีมหลายรายซึ่งทำให้เชื่อกันว่าพวกเขาจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ไม่ยากรวมทั้งสิ้นหงแดงปล่อยนักเตะและดึงเข้ามาใหม่รวม 19 รายซึ่งเปรียบได้กับการยกเครื่องใหม่เห็นๆโดยที่มีแค่เอกิติเก้เป็นสมาชิกใหม่รายเดียวที่โชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าตากรรมการด้านอีซักน่าจะตอบแทนทีมได้เนื่องจากคุ้นกับพรีเมียร์ลีกดีอยู่แล้วโดยอดีตกองหน้านิวคาสเซิลรอแค่เรียกความฟิตกลับคืนมาให้เต็มร้อยเท่านั้นแต่สำหรับเวียสส่อแววว่าอาจสร้างชื่อในลีกเมืองผู้ดีได้ลำบากเนื่องจากสตาร์ทีมชาติเยอรมนียังไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์ทั้งหลายทั้งปวงจึงรอแค่เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสล็อตจะเข็นเรดแมชชีนกลับมาสร้างผลงานได้อย่างน่าครั่นคร้ามดังเดิมหรือไม่แม้ในต้นซีซั่นเขาจะพาทีมกำชัยได้แบบ 100% แต่มันเป็นแค่ภาพลวงตาเนื่องจากทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์อาศัยการคว้าชัยชนะแบบเฉียดฉิวในช่วงทดเวลาหลายเกมทั้งที่ฟอร์มในสนามไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ We are the Overlap รายงานว่าพอสโคตำนานนักเตะแมนยูไนเต็ดกับฟอร์มการเล่นของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าแม็ค อัลลิสเตอร์เล่นได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้ว ผมคิดว่าเขาคุมเกมได้เยอะมาก คุมจังหวะได้ทั้งหมด และตัดเกมได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในฤดูกาลที่แล้วในตำแหน่งของเขา ส่วนในฤดูกาลนี้นับตั้งแต่เริ่มต้นมานี้จริงที่เขาต้องเข้าเข้าออกออกทีมนี้อยู่เป็นประจำในฤดูกาลนี้ มันดูเหมือนเขายังไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิมเหมือนในฤดูกาลที่แล้ว แต่ในมุมมองของผมส่วนหนึ่งเป็นเพราะลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับนักเตะหลายคน มันอาจจะทำให้เขาหัวเสียไปบ้าง และตอนนี้เขายังไม่แน่ใจจริงๆว่าอะไรเป็นอะไร พรีเมียร์ลีกออกสตาร์ทไปแล้ว 7 เกมแม้เขาจะยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดี แต่อีกไม่นานมันก็จะดีขึ้นเอง เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถอยู่แล้วในเรื่องนั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ